จะพามาให้ดูนิดหนึ่งนะว่าทำไมคนถึงออกมาปกป้องฮาร์วาร์ด นั่นก็เป็นเพราะว่าฮาร์วาร์ดได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์มากมายมหาศาล ให้กับคนอเมริกันแล้วก็ชาวโลกนะฮะ ฮาร์วาร์ดเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐ ซึ่งยังคงดำเนินกิจการอยู่ก่อตั้งเมื่อไหร่รู้ไหมฮะ 1636 หรือ 389 ปีที่แล้ว แปลว่าอะไร แปลว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เก่าแก่กว่าประเทศสหรัฐถึง 140 ปี ฮาร์วาร์ดปัจจุบันนะฮะมีคณะหรือที่เรียกว่า school เนี่ยทั้งหมด 14 คณะ แต่ school หรือว่าคณะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดที่ทำประโยชน์ให้ชาวโลกมาก คือ Harvard Medical School เป็นสถานที่ให้กำเนิดยาและเทคนิคทางการแพทย์ต่างๆที่ช่วยชีวิตมนุษย์มากมายมหาศาล ไปไล่เรียงผลงานเด่นๆของ Harvard Medical School ช่วงปี 1800 ถึงปี 1900 เนี่ยก็คือ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขา มีผลงานอะไรบ้าง ฮาร์วาร์ดคือผู้ ก่อกำเนิดวัคซีนป้องกันโรคไข้ทรพิษ เป็นผู้หาสาเหตุและป้องกันภาวะติดเชื้อหลังคลอดและ ให้คำอธิบายทางคลินิกเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบได้เป็นครั้งแรก ช่วงปี 1900 ถึงปี 2000 ฮาร์วาร์ดทำอะไรบ้างคณะแพทย์นะ 1. คิดค้นเครื่องตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าอันนี้ทรัมป์ต้องขอบคุณเขา อันที่ 2 ใช้อินซูลินในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน อันที่ 3 ผ่าตัดลิ้นหัวใจครั้งแรกของโลก วิจัยยาแอสไพริน ค้นพบความผิดปกติ ของสมองที่เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมและการละเลยจนนำไปสู่ความเข้าใจ เด็ก ปี 2000 ถึงปัจจุบัน Harvard Medical School ทำอะไรให้โลกบ้าง ค้นพบนาฬิกาชีวภาพทางสมองที่ส่งสัญญาณที่ควบคุมจังหวะชีวิตประจำวันของร่างกาย ระบุแนวทางการเกิดโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์และการทำนายโอกาสการเกิดโรคหัวใจจากโปรตีน C-reactive ค้นพบเซลล์ต้นกำเนิดของเลือดและการถ่ายโอนโปรตีน อันนี้ตัดให้แล้วนะไม่งั้น อีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่หมด นอกจากเป็นสถานที่กำเนิดวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่จำนวนมากแล้ว Harvard Medical School ยังเป็นสถาบันที่ผลิตนักวิจัยรางวัลโนเบลมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีนักวิจัย 16 คนได้รับ 10 รางวัลโนเบลขณะที่ศึกษาอยู่ที่นี่